สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะนั่งรถไฟเข้าไปเล่นในเมืองนะคะ ก่อนอื่นก็กดตั๋วรถไฟก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตั๋วรถไฟเราโดนปรับขึ้นมานี่จะแย่นะคะ ค่าตั๋วรถไฟก็ สอง ยูโรค่ะ ใช้เวลา สาม ป้ายนะคะ เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะคะ ก็จะถึงในตัวเมืองบอนนะคะ จากหมู่บ้านของเรานะคะ ตอนนี้ก็เดินเข้า เดินเข้ามาเพื่อที่จะรอรถไฟนะคะ
รถไฟมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ
ช่วงนี้นะคะ เยอรมันล็อกดาวน์รอบสองแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่แย่มากนะคะ อากาศตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้ว คือหนาวมาก วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบหนึ่งองศานะคะ แม่เจ้าหนาวมาก ตอนนั้นรถไฟกำลังไปเคิร์นนะคะ สาย สิบแปด ค่ะ เราก็รอรถไฟสาย สิบแปด เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามาจากเคิร์นนะคะ เข้าบอนค่ะ เพราะว่าเราจะไปเมืองในเมืองบอนนะคะ สามป้ายรถเมล์เท่านั้นเองค่ะ หก นาทีค่ะ มาแล้วค่ะ รถไฟของเรามาแล้วนะคะ สาย สิบแปด ค่ะ Bonn Hauptbahnhof นะคะ Bonn Hauptbahnhof นะคะ มาแล้วจ้า ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศในเมืองบอนนะคะ ก็ถามว่าก็มีผู้คนอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยจะเยอะมากมายนะคะ ก็จะเงียบๆหน่อย แต่ถามว่าก็มีอยู่ พอจะมีคนเดินบ้างแต่ไม่เยอะ คือปกติคนจะเยอะมากนะคะ มาจับจ่ายช้อปปิ้งนะคะ ดูสิคะ อันนี้คือโบสถ์ของเมืองบอนนะคะ ก็จุดนี้ก็ยังรีโนเวทอยู่ ยังไม่เข้าชมไม่ได้นะคะ มีคนอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะมากนะคะ ทุกคนต้องใส่แมสนะคะ <coughs> เขาก็เริ่มประดับไฟสวยงามแล้วนะคะ สำหรับคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้นะคะ แต่คาดว่าน่าจะไม่มีตลาด White Market นะคะ ตลาด อ่า มาดื่มไวน์ ไวน์ร้อนเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาปีนี้คงงดนะคะ อืม น่ารักมากเลยนะคะ ตุ๊กตาของห้างแกลเลอเรียนะคะ เขาจะมีทุกปีนะคะ ของ Weihnacht ของเทศกาลคริสต์มาสนี่ เขาจะจัดแสดงตุ๊กตาอย่างนี้ทุกปีเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมาก นี่ค่ะ ดิฉันก็ใส่แมสเหมือนกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ ต้องใส่แมสเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อไม่เสียค่าปรับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.